ชงกาแฟแล้วน้ำล้นออกรอบหัวชงเกิดจากอะไร ถ้ามั่นใจว่าบดกาแฟความละเอียดตามค่ามาตรฐาน ใส่กาแฟไม่เยอะมากเกินไป กด tamper ในน้ำหนักที่เหมาะสม ชงแล้วน้ำยังล้นรอบหัวชงอยู่ สันนิษฐานได้เลยว่ายางโอริงแข็งหรือเสื่อมสภาพนั่นเองครับ ถึงเวลาต้องเปลี่ยนยางแล้ว นี่เป็นหนึ่งในบริการจาก Blue Mountain Coffee หลังจากที่ลูกค้าซื้อเครื่องชงกาแฟ พร้อมชุดเปิดร้าน ฟรีของแถมมากกว่า สี่สิบ รายการ และอบรมชงกาแฟฟรี
Wow.
สอง ท่าน ลูกค้ายังได้รับสิทธิ์บริการ service ดูแลรักษาเครื่องตลอดชีพ เพียงแค่ลูกค้าใช้เมล็ดกาแฟหรือวัตถุดิบอื่นๆของ Blue Mountain อย่างสม่ำเสมอ ลูกค้าจะได้รับสิทธิ์นั้นทันที อยากสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับเมล็ดกาแฟ เครื่องชงกาแฟ เครื่องบด เครื่องปั่น หรือบริการอื่นๆจาก Blue Mountain Coffee จิ้มลิงก์โปรไฟล์ เลือกช่องทางการติดต่อได้เลยครับ ทางเรายินดีให้ข้อมูลและบริการในทุกๆด้านอย่างเต็มที่ ขอบคุณที่เข้ามารับชมวิดีโอครับ
Wow.